สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube ครับสุรัตน์รถขุดโคกหนองนาครับผม วันนี้เรามาชม ความคืบหน้า ของทีมงานสุรัตน์รถขุดโคกหนองนาครับวันนี้ กับพิกัดที่ บ้านเสม็ดประชาครับ เทศบาลตำบลสองชั้นอำเภอกระสังจังหวัดบุรีรัมย์ครับผม กับทีมงานของเราครับผมกับวันนี้การทำการวันที่ วันที่สามครับผมวันนี้เนาะ มาอยู่กับเจ้า เอ็กซ์ ซี เอ็ม จี อี สองหนึ่งห้า ซี ครับอาจารย์ปอนครับฝั่งนี้ครับเคลียริ่งพื้นที่ครับผม แล้วก็เพิ่งเสร็จจากการขุดบ่อขึ้นไปมันมาผม กับ เจ้า เอส เค สองร้อย เอส เอ็ม ครับอาจารย์เจตครับ ทำการเรียบร้อยครับ บ่อที่หนึ่งครับผมบ่อตัวนี้พันสามร้อยกว่าคิวครับผม เป็นบ่อแรกครับบ่อที่ติดกับทาง แลนบ้านครับเป็นบ่อแรกครับเนาะ ความลึกอยู่ที่เจ็ดเมตรครับ ความลาดเอียงสี่สิบห้าองศาครับผมชั้นแรกอยู่ที่เมตรห้าสิบแล้วก็ทิ้งเบอร์มา ที่สองเมตรแล้วครับแล้วก็ดึงมาอีกที่ สามเมตรครับแต่ว่าเรากดเกินนะครับเนาะ แต่ถ้าวัดจากชั้นบนขึ้นมาเนี่ยคือให้ลงไปที่สะดือน้ำคือเจ็ดเมตรครับผม ก็เป็น บ่อแรกครับเรียบร้อยแล้วครับ โมเดลตัวนี้โมเดล อ่าสามไร่ครับมีบ่ออยู่สองตัวครับผมแล้วบ่อที่สองก็ความกว้างกัน ความลึกความแล้วก็เท่าๆกันครับแล้วก็แต่บ่อดินจะเยอะอยู่ประมาณที่ ไม่เกินห้าสิบคิว ก็บ่อจะประมาณนี้แหละครับบ่อที่สองครับ เดี๋ยวพาเพื่อนๆมาชมผลงานของพวกเราวันนี้ครับ คือขุดขึ้นมาในดินแห้งเลยครับเพราะว่าเป็นดินเหนียวชั้นล่างครับพอดีไม่ไม่เจอฝนเนาะถ้าเจอฝนเนี่ยก็จะลำบากในการปั้นการเดินนะครับแต่พอดีขุดขึ้นมาแล้วตากลมตากแดดวันหนึ่งก็คือแห้งเลยแหละผมนะดินจะแข็งเลยครับผม เจ้าของแปลงท่านเลยบอกว่า ไม่อยากได้ คือเขาไม่อยากได้โคกสูงครับเพราะว่าหนึ่งคือโคกสูงนี่ก็คือตรงนี้เป็นพื้นที่สูงแล้วครับเนาะอยากได้โคกต่ำๆเลยครับให้เคลียริ่งพื้นที่หรือคันดินให้ต่ำที่สุดครับเท่าที่เราจะทำได้ครับ แต่ก็ยังมีชั้นเดิมอยู่ข้างบนนิดนึงครับผมเนาะ ก็จะทำเป็น ชั้น ปั้นโคกขึ้นมาครับ พื้นที่ของท่านก็จะติดกับ ขอบรั้วโรงเรียนนี้ครับผมเราจะเคลียริ่งฝั่งนี้นะครับ ก็อาจจะดึงดินไปฝั่งนู้นครับผมฝั่งเนี้ย ดึงไปนู้นครับปรับที่ไปทางนู้นแล้วก็ปรับที่มานี่ฮะ ดึงดินเข้ามาฝั่งนี้ให้เยอะๆที่สุดครับ เราจะทำคลองไส้ไก่ครับ หา วิธีจะดึงคลองไส้ไก่ครับผมออกจาก ออกจากบ่อนี่แหละครับ ทำคลองไส้ไก่ครับออกจากบ่อที่หนึ่งครับ เพื่อที่จะไป ถึงบ่อที่สองครับคลองจะเชื่อมกันครับบ่อหนึ่งบ่อสองแล้วก็มี คลองที่ลงไปสระ สระเดิมนี่ครับตรงนี้ครับตรงที่รถจอดครับเป็นคลองไส้ไก่ด้วยนะครับ โอ้ตรงนี้สูงมากแล้วลมแรงมากครับวันนี้ วันนี้โชคดีครับอากาศไม่ค่อยร้อนเท่าไหร่ครับน้อง ที่ตรงนี้ก็จะดูสะอาดสะอ้านครับเพราะว่าของท่านขุดดินขึ้นมาจะ ไม่ได้ทำให้สูงมากครับ ที่ผมยืนก็จะได้เคลียร์ริ่งออกฝั่งนี้นะครับออกซ้ายออกขวาครับ โมเดลตัวนี้สระมันจะชิดกันเลยครับผม เพราะว่าตามแบบจริงๆแล้วมันต้องขยับไปถึงนู่นครับถึงขอบรั้วของท่านครับสามในในสามไร่ของท่านแต่ว่าท่านมีสระกั้นตรงนั้นครับก็เลยต้อง ขยับออกมานิดนึงครับ ก็เลยทำให้ ตรงบ่อมันชิดกันครับ ของเราก็น่าจะเป็นการดึงคลองไส้ไก่จากตรงนี้ครับผมออกไปเนี่ยออกนะครับเพื่อจะไปเชื่อมบ่อฝั่งนู้นครับผม คลิปนี้เลยพามาชมความคืบหน้า การทำงานของพวกเราครับ กับทีมงานสารขุดโคกหนองนาครับเนี่ย ตรงนี้ก็จะเป็นชั้นบนครับเนาะชั้นแรกก็ดีมันเป็นชั้น ที่ดินอมน้ำครับเนาะมันเลยพังลงมาหน่อยครับ จะรอบเลยครับเพราะว่าน้ำมันอยู่ประมาณนั้นแหละครับแล้วก็ถ้าลึกลงไปต่ำกว่าเมตรห้าสิบนี่คือน้ำมันยังไม่ถึงเนาะมันเป็นดินเหนียวแข็งโป๊กเลยครับผม อย่าดินอย่างนี้ครับเนาะ พอน้ำเข้ามาเพราะว่าน้ำมันจะอ่ามันจะ อยู่เลยนะครับเนาะมันจะไม่แห้งครับ โมเดลตัวนี้ออกมาจะรูปร่างจะหน้าตาก็จะจะสวยงามครับเพราะว่าอ่าทางเราจะเปิดน้ำเข้ามาในบ่อที่หนึ่งแล้วก็ ให้น้ำไหล จากบ่อเข้ามา เข้ามาหาสระลูกนี้นะครับ ท่านอยากให้ให้น้ำเข้ามาเร็วที่สุดครับเพราะว่าท่านเนี่ยท่านบอกว่าท่านมีโซลาร์เซลล์ท่านก็จะดึงน้ำเข้ามาในสระให้เร็วสุดก็คือกันเรื่องพังเรื่องทลายของดินนะครับผมเนาะ ไม่อยากให้โดนฝนชะล้างลงมามันจะพังครับเพราะท่านก็เข้าใจเรื่องของการทำสระอยู่ครับเนาะท่านมีสระหลายลูกครับท่านเป็นเจ้าของฟาร์มครับ เป็นผู้ใหญ่บ้านนะครับเนาะเนี่ยเป็นผู้นำชุมชนบ้านเสม็ดประชาครับ ตรงที่รถอยู่ตอนนี้จะเป็นบ่ออีกบ่อนึงครับเป็นบ่อ บ่อใหญ่กว่านิดนึงครับประมาณห้าเกินห้าสิบคิวครับ พอเราเคลียร์ตรงนี้มาก็จะดูสะอาดนะครับเพราะว่า ดินตรงนี้ก็จะเสมอกันครับเนาะ จะทำทางเปิดทำเป็นคลองไส้ไก่ออกไปครับ ในตามแบบของไส้ไก่ก็แปดสิบกว่าเมตรครับ ก็จะพยายามหาทางไปให้ได้ครับทำให้ได้เยอะที่สุดครับ อ่าตรงนั้นครับเราจะพยายามดึงดินไว้ให้ใส่เยอะที่สุดครับเพราะว่าเพื่อที่จะ อ่าให้ฝั่งนี้น้อยที่สุดครับเพื่อทำคลองไส้ไก่ให้ได้ครับฝั่งนี้ฮะ เราจะทำดินเข้าโยนไปฝั่งนู้นครับ โอ้ลมแรงครับวันนี้ มาอยู่เนี่ยให้ขึ้นมาอยู่อ่า ตรงคันดินสูงครับที่ยังไม่ได้เคลียร์ริงครับก็เลยดูสูง ระงานเลยครับเนาะ ต้องเคลียร์ไปฝั่งนู้นครับเนี่ยฮะเคลียร์ไปทางฝั่งบ้านท่านแล้วก็ เคลียร์เข้ามาฝั่งนี้ด้วยเนี่ย เคลียร์ดินฝั่งนี้ครับ ฝาก ผลงานของทีมงานสุรัตน์ขุดโคกลงนานะครับเนาะกับโคกลงนาโมเดล ของพัฒนาชุมชนครับ ช่วงนี้ทำงานในของพัฒนาชุมชนทั้งหมดครับ มียังเหลือค้างอีกหลายสิบบ่อครับที่เรายังไม่ได้ทำงานให้เลยครับ อันนี้ก็คือเรื่องรอแบบเรื่องรอรอรูปแบบบ่อครับ แล้วก็ สัญญาหลายๆตัวครับที่ยังมีปัญหานิดนึงครับเนาะถ้าช่วงนี้ขุดไปแล้วครับบางบางที่ก็ ขุดไม่ได้ครับเนาะบางที่บางตำแหน่งก็ขุดไม่ได้ก็เลยต้องใช้วิธี อ่าบางทีก็ต้องเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงครับไม่ได้เปลี่ยน เปลี่ยนบ่อครับเนาะเปลี่ยนบ่อไปเรื่อยๆครับเปลี่ยนบ่อหาบ่อที่เหมาะสมในการขุดได้ครับ เพราะว่าโรงเรียนน้ำมัน ก็จะรับ ฝากผลงานเราด้วยนะครับทีมงานสุรัตน์ขุดโคกลงนาครับเนาะทีมงานรถขุดมืออาชีพครับ คลิปนี้ขออนุญาตจบเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ